พวกเราทุกคนเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต เกิดมาเพื่อมีความสุขกับการมีชีวิต ไม่ได้เกิดมาเพื่อยากจนข้นแค้นลำบากทุกข์ทรมานแล้วตาย นะคะ มีคนสำเร็จคนหนึ่งกล่าวว่าครูรุ่งจำไม่ได้หรอกนะว่าคือใคร แต่จำประโยคได้ว่าถ้าเรา เกิดมาเป็นคนจนเราไม่ผิด เขาบอกว่าเราไม่ผิดที่เราเกิดมาจน แต่ถ้าเกิดเราตายไปทั้งๆที่จนๆนั่นแปลว่าเป็นความผิดของเรา อืม คำพูดนี้น่าคิด เพราะอะไร มนุษย์โลกเราเกิดมาเพื่อที่จะ เรียนรู้ เพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น ตั้งแต่วันเกิดจนวันที่เราลาโลกไป เราจะต้องมีการพัฒนาตัวเอง มีการทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ณ ขณะที่เกิดจนตายซึ่งมันหลายปีมาก ถ้าเราเกิดมาจนแล้วตายไปแบบพร้อมกับความจน นั่นแปลว่าเราไม่มีการพัฒนาใดๆเลย นะคะ นั่นคือความผิดของเรา ดังนั้นนะคะ ในเมื่อเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุข เกิดมาเพื่อพัฒนาตัวเอง เราต้องพัฒนาตัวของเราให้มันสุดๆไปเลย ทำให้เต็มที่ สู้ให้สุดใจ สู้ให้สุด แรงเกิดที่เรามีเพื่อที่จะพัฒนาตัวเราให้ไปไกลที่สุดจากจุดเริ่มต้นถ้าเราเป็นคนจนนะ ถ้าเราเกิดมาพร้อมกับความยากจนข้นแค้น เกิดมากับครอบครัวที่ไม่มี เราต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาต้องดีตัวเอง เพื่อไปถึงจุดที่ไกลที่สุดจากจุดที่เราเริ่มต้น ดังนั้นเมื่อถึงวันที่เราจะลาโลกนี้ไป เราจะต้องไปไกลกว่านั้นแล้ว นั่นแปลว่าเราจะต้องมีความสุข เราจะต้องร่ำรวยขึ้นมา จะต้องมีเงิน จะต้องมี สถานะของครอบครัวที่ดีขึ้น นะคะ เราต้องพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตใจ เรื่องของ อาชีพ เรื่องของการเงิน เรื่องของครอบครัว ทุกอย่างต้องได้รับการพัฒนา เพราะเราเกิดมาเพื่อพัฒนาตัวเอง นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราต้องบอกตัวเองเสมอว่าเราจะต้องสู้สุดชีวิต สู้สุดตัวเพื่อพัฒนาตัวเราเอง ให้ไปไกลที่สุด จากจุดเริ่มต้นที่ศูนย์ ถ้าคุณบอกว่าคุณเกิดมาใน พื้นฐานที่จน นะคะ ในต้นทุนที่ไม่มีคุณจะต้องไปให้สุดยอดที่สุด นั่นแปลว่าคุณประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ดังนั้นแล้วจงมีความสุขกับทุกอย่างที่คุณทำ ทำไปด้วยความสุขด้วยรอยยิ้ม เพื่อเรารู้อยู่แล้วว่าจุดจบของเราเมื่อวันที่เราจะจากโลกนี้ไป เราจะทิ้งสิ่งดีๆให้กับโลกนี้ เราจะทิ้งความสุขให้กับผู้คนได้พบเห็น เราจะส่งต่อสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งที่มันทำให้มีประโยชน์ต่อผู้คนรุ่นหลังนะคะ ดังนั้นสู้ให้สุด มีความสุขให้สุดกับทุกอย่างที่เราลงมือทำ พัฒนาตัวเอง